สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้นำเครื่องรางวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ วันนี้ได้นำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์มารีวิวให้กับทุกท่านได้ชม ความสวยงามของมีดแต่ละเล่มนะคะ เล่มนี้จะพกง่าย พกพาสะดวก เป็นด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ สองนิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก สี่นิ้วกว่าๆนะคะ มารีวิวให้กับทุกท่านได้ชม ความสวยงามของมีดเล่มนี้ สวยเก่าสมบูรณ์ เก่าธรรมชาตินะคะ เก่าเดิมๆชมภายใน ด้ามและฝักนะคะ ใบมีดตอกลายเสมาใบโพธิ์ท่านที่ต้องการจะทักทาย มาพูดคุยกันได้ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาได้ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเก่าเดิมๆ เก่าธรรมชาตินะคะ ทักมาพูดคุยกันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคล หลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ